สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ ผมจะพามาดูวิธีการปลูกไผ่ นะครับ ของสวนไผ่ทองสุกดี นะครับ อันนี้คือ ต้นไผ่ที่ ผมชำตรงนี้นะครับสองต้นผมลองเอามาลงดูนะครับมีรากออกแล้วนะครับสองต้นนี้ นะครับอันนี้ต้นที่สอง ต้นนี้นะครับ และทีนี้ผมขุดหลุมไว้แล้วนะครับ ขุดหลุม วิธีการขุดหลุมก็ง่ายๆครับ ขุดหลุมประมาณนี้ นะครับ ทางสวนเราจะขุดแค่นี้ <coughs> นะครับแค่นี้แล้วทีนี้เราจะใช้พื้นที่บริเวณไหนที่สวนเราว่างนะครับ เราก็จะเอามาลงไว้ก่อนนะครับ เราจะใช้กิ่งไผ่นะครับ ที่ยังไม่ได้ชำนะครับ ตัดลงมาจาก ต้นแม่เขาอะนะครับ แล้วก็เอามา บ่มตาบ่มราก นะครับ ที่ผมเคยลงไว้ให้ดูนะครับ แต่วันนี้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ เราจะ ไม่ชำในถุงนะครับ เราจะเอามาลงดินเลย นะครับ เราเตรียมหลุมไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ประมาณ10กว่าหลุมนะครับ พื้นที่ว่างตรงนี้บริเวณตรงนี้แล้วครับ ก็จะเสริมตรงนั้น2หลุม นะครับเราจะเสริมตรงนี้ก่อน นะครับ เราจะ เอาพื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ก่อนนะครับ หลุมเราก็จะขุดไม่ลึกครับ แล้วก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราจะเอากิ่งไผ่ที่เรา หามานะครับ ที่เรามาชำไว้ในโอ่งตามมาดูกันนะครับ ทุกท่าน กิ่งพันธุ์อยู่ในนี้ <coughs> นะครับ นี่เราจะเอาออกไป ผมนับประมาณ11หลุมหรือเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเอาออกไป10กิ่งแล้วกัน นะครับ ออกรากแล้ว อันนี้เอาไปลงได้เลยนะครับ ผู้ช่วยจับหน่อย
น้ำไม่ลดให้เป็นดินชุ่มๆ
นะครับ เราจะเอาไปลงสัก10กิ่งก่อนนะครับ <coughs> นะครับ ออกรากหมดละ อันนี้ยังออกไม่เยอะเราไม่ต้องเอาไป อย่างนี้ลงได้ครับสีละ ยังไม่ออกเยอะเอาออกก่อน เราหาเอารากที่มันแทงราก นะครับอย่างนี้ นี่ครับรากออก นะครับรากเดินละ เราจะเอาไปลงดินเลยนะครับ เราจะไม่อาชำที่ถุง อันนี้เป็นแขนงนะครับ เป็นกิ่งแขนงจาก ไผ่กิมซุงนะครับ อันนี้เป็นแขนงนะครับ ไม่ใช่เง่าไผ่นะครับ เป็นแขนงนะครับ ที่อยู่ด้านข้างต้นไผ่นะครับ อันนี้อันนึงนะครับเดี๋ยวเราเอาลงมาเลยอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีหน่อติดมาด้วยนะครับแล้วก็จะกำลังมีรากนะครับกำลังมีราก นะครับเดี๋ยวเราจะไปลงดินเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องชำใส่ถุง เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตดูกันนะครับว่าลงแล้วมันจะ ตายไหมจะรอดไหมอย่างเงี้ยครับรอดแน่นอนครับรากออกขนาดนี้ เราหารากที่มันออกเยอะๆไปลงก่อน นะครับอย่างนี้นะครับนี่ก็น่าจะได้ นะครับอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปไว้ก่อน พอไหม <coughs> เราไว้ประจำหลุมก่อน ประจำหลุมไว้ก่อน ไว้ก่อน หนึ่งสองอีกสองอันจะเอาอีกสองอันก่อนนะครับจะพร้อมกับเปิดน้ำเราจะใช้สายยางน้ำนะครับเราจะเปิดน้ำเอามาลดเอามาเปิดใส่พร้อมปลูกเลยนะครับ ครับตามมา
เอาน้ำใส่ดิน
อันนี้ดินมันค่อนข้างจะเหนียวนะครับฝนมันตก ดินค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงนะครับแต่เราจะใช้น้ำเอาน้ำใส่ด้วยนะครับ กลบเลยนะครับประมาณนี้
จะไป ไม่ต้องไปกด
นะครับประมาณนี้เอียงๆหน่อยนะครับท่านผู้รู้ก็บอกว่าให้ปลูกเอียงๆหน่อย <coughs> จำเป็นไหมจะต้องหันปลายไผ่ไปทางด้านทิศตะวันออกเห็นเขาพูดอย่างนั้นแล้วก็ทำตามเขานะครับเราไม่เถียงเขา ดินเหนียวมากเลยครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำ ตรงนี้ นี่ครับเราเปิดน้ำใส่อย่างนี้เลย นะครับแล้วก็เอาดินลงเอาดินกลบ
ก็จะ ดิน
ดินเหนียวครับ ดินเป็นกอหญ้าด้วย
ไม่ต้องกดเดี๋ยวรากมันหัก
เดี๋ยวเอามาลดตรงนี้หน่อย ถึงไหม
ก็ให้เขย่าเขย่าให้ดินมันลงไป
ดินเหนียวครับ ดินเหนียวมากเลย สายไม่ถึง
ยางอันสั้นไปหนึ่ง ไปต่อ
บริเวณโน้นนะครับไม่ขึ้นก็ต้องซ่อมใหม่นะครับ
เสียงบ้านใครเปิดเพลง
ปลูกไผ่ปลูกง่ายนะครับ ทุกท่านครับ ไอ้พวกที่เห็นบริเวณตรงนู้นนะครับ ผมก็ทำแบบนี้แหละครับ ที่มันติดที่มันรากขึ้นมา ไม่ได้ทำใส่ถุงนะครับ เอามาลงแบบนี้เลยนะครับ ที่มองเห็นตรงนู้นนะครับ บริเวณนู้น ดินเป็นก้อนนะครับ มันไม่เป็นผง ดินมันเหนียว
อย่าโดนน้ำนั่น
ดินมันเหนียวอะครับ เหยียบหน่อย มันจะไม่แกะ รากมันคงจะติดดินแหละ
เดี๋ยวรากหัก เดี๋ยวรากมันจะหัก รากมันยังอ่อนอยู่
โอ้ยดินเป็นก้อนจังเลย
ดินก้อนใหญ่ๆไปตั้งกันน้ำ
เหยียบตรงไหนไม่ไหลหรอก ดินมันก้อนใหญ่ เดี๋ยวมันจะเป็นช่องว่างตรงราก ประมาณ 20 เซนครับ ความลึก ของหลุม ต่ำๆต้องหาอะไรมาทำ หาอะไรมาปัก
อ่ะเทเต็มแล้วยังไง
ปลูกง่ายครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร ตอนนี้เรามาดูกันนะครับ มีเง่าด้วยมีหน่อด้วยนะครับ
ท่วมหน่อมันจะเน่านะ
ดินมันก้อนใหญ่
ไปเหยียบหน่อมัน จะไปถมหน่อมัน มันหายใจมัน
ห่ออยู่นี่
นะ
ผมโคนมันเลย ถ้าดินซุยๆแบบเนี้ยดีครับเนี่ยอย่างเงี้ยดินมันไม่เหนียว อันนี้ดินใต้ต้นไม้ ดินอย่างเงี้ยไม่เหนียวครับ ดินไม่แน่น นี้จอบขุดไม่ได้ครับต้องใช้เสียมขุดมันเหนียว ต้นนี้คือต้นเราชำไว้นะครับ ประมาณได้เดือน2 เดือนได้แล้วมั้ง เดือนหรือ2 เดือนนี่แหละมีรากละ